สวัสดีค่ะ แปมปรียพรทรัพย์แสนยากร MCOT DOT NET วันนี้ขอเกาะขอบเวทีการเปิดตัว iPad รุ่นใหม่จากหอประชุมในบริษัท Apple ที่แคลิฟอร์เนียค่ะ การแถลงข่าวเริ่มเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมาตามเวลาในไทย หรือ 10 โมงเช้าที่สหรัฐ ทิมคุก CEO ของ Apple ขึ้นเวทีเปิดตัว iPad Air 2 ซึ่งนับเป็น iPad จอใหญ่ 9.7 นิ้ว ลำดับที่ 6 นับแต่เปิดตัวรุ่นแรกเมื่อ 4 ปีก่อน โดยตอนนี้มี iPad ถูกขายกระจายอยู่ทั่วโลกแล้วถึง 225 ล้านเครื่อง iPad Air 2 มีหน้าตาเหมือน iPad Air ที่ออกเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะ แต่บางลง 1.4 มิลลิเมตร มาอยู่ที่ 6.1 มิล น้ำหนัก 4 ขีดกว่า เบาลง 30 กว่ากรัม คราวนี้มีบอดี้สีทองมาให้เลือกเพิ่มเติมจากสีเงินและสีเทาค่ะ หน้าจอ iPad Air 2 บางลง ลดแสงสะท้อน เห็นชัดขึ้น มี CPU A8X ตัวใหม่พลังการทำงานเร็วขึ้น 40% กล้องอัพจาก 5 ล้านเป็น 8 ล้านพิกเซล และเพิ่มปุ่มโฮมที่เป็น Touch ID สแกนลายนิ้วมือได้เหมือนใน iPhone 5s และ 6 นอกจาก iPad จอใหญ่ Apple ยังอัปเดต iPad mini จอเล็ก 7.9 นิ้วด้วย โดยออก iPad mini 3 แต่อัพก็เหมือนไม่อัพ เพราะทุกชิ้นส่วนเหมือนเดิมทั้งหมด ยกเว้น 2 ข้อคือ มีสีทองให้เลือกกับมีปุ่มสแกนนิ้ว Touch ID แค่นั้นเอง ซึ่งค่อนข้างทำให้แฟนๆ ผิดหวัง แต่ก็อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่กำลังจะซื้อ iPad มาใช้งานค่ะ เพราะ iPad Air และ iPad mini รุ่นเก่านั้นลดราคาลงทุกรุ่น บางรุ่นลดมากถึง 5,200 บาท ส่วน iPad ใหม่ทั้ง 2 รุ่น หลายประเทศเปิดให้จองวันนี้ แต่ยังไม่ประกาศกำหนดการขายในไทยค่ะ นอกจาก iPad แล้ว Apple ยังเปิดตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ iMac รุ่นใหม่ ซึ่งมีดีที่จอค่ะ เป็นจอ Retina ความละเอียดสูงถึง 5K ถือว่าเป็นจอคอมที่ละเอียดที่สุดในท้องตลาด ยิ่งกว่าทีวี 4K เสียอีก ส่วน Apple Watch ที่หลายคนจับตา เดือนหน้า Apple เตรียมเปิดให้นักพัฒนาได้ลองเขียนแอปเพื่อใช้งานกับนาฬิกาไฮเทคด้วยค่ะ ส่งท้ายกันที่ค่าย Google เพิ่งออกมือถือ Nexus 6 และแท็บเล็ต Nexus 9 พร้อมเปิดตัวระบบปฏิบัติการ Android รุ่น 5.0 คราวนี้มาในชื่อ Lollipop ที่แปลว่าอมยิ้มค่ะ ชูจุดเด่นหน้าจอที่ใช้งานง่าย และความสามารถหลากหลาย มือถือตั้งแต่ Nexus 4 อัพได้เดือนหน้า ส่วนยี่ห้ออื่นๆ จะทยอยตามมาราวต้นปีค่ะ สินค้าใหม่มากมายช่วงปลายปีเรารับรู้กันไว้ให้ทันโลกนะคะ แต่จะซื้อหรือไม่ขอให้พิจารณาความจำเป็นอย่างถี่ถ้วนและพอเพียงค่ะ น้องแปมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ